สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตัดผมนะฮะ อันนี้คือช่างส่วนตัวนะครับ
ตัวผู้ก็แล้วที่ตัด ก็แล้วอยู่
ตัดโดย ช่างมืออาชีพนะครับ
เดี๋ยวว่ามันมีแต่ก็คงแค่นั้นก็มาซื้อนะ ก็ว่ามีอยู่ได้ว่าถ้าผมวางนี่ อยู่
ไอช่างตัดผมนี่มันจะบอกว่า
เหมือนเจ้าคน
ช่างมันเถอะไม่ใช่ผมเราอย่างเงี้ย
ตัดนักเรียนเนี่ย ไว้ไหนกว่า
มันก็ตัดไปอย่างเงี้ยครับ
ตั้งบนรวมไม่ได้หรอก
ก็อยากจะให้ ถ้าคนไหนอยากตัดก็ มาตัดได้นะครับ
โอ้โห ไม่เห็นไหนกว่า
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกโล่งไหมครับ
โล่งเลยครับ เหมือนไม่มีผมเลยครับ
เราไปอยู่ไหนครับผม <laughs> ถ้าผมไม่มีผม
ไม่รู้เหมือนกันครับก็เขาบอกว่าเหมือนไม่มีผม
แสดงว่าเราไร้ค่า
ใช่ครับ
ถ้าใครอยากมาตัดก็มาตัดได้นะครับผม ช่างนี่แบบตัดทุกวันครับ
ช่างมัน
ไม่ใช่ผมเรา
ตัดฟรีครับ
<laughs> ตัดฟรีครับ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับผม แสงสะท้อน
ตัดถึงที่นะครับผม
บางทีเข้าไปตัดในห้องนอนก็มีนะ <laughs> ครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกจะตัดนะครับ เพราะช่างเขาถนัดการตัด อะไรครับ
น่าจะประมาณนั้นครับ
พวกที่อยู่ว่ามาเลี้ยงเหรอ ก็มา
ตอนนี้ใจเย็นครับใจเย็นรอให้มัน อันนั้นก่อน อันนี้ลองแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับ คมมากครับ คมจริงๆครับผม อันนี้กันขอบ กันไม่ให้มันออกมา ลองดูครับ นี่ครับดูครับ ดูครับดู ครับผม
ใครทั้งนั้น
ขี้ใครไม่เท่าไหร่
กำลังแต่งขอบ
ส่วนมากนะครับ
ขี้ใครไม่เท่าไหร่นะขี้นะขี้กากเนี่ย
เท่าที่ผมได้เรียนมาแล้วก็ได้ตัดมานะครับ การใช้แบตเตอเลี่ยนใช้แบบนี้ผิดวิธีนะครับ เพราะว่ามันเอาคอผมแดงหมดแล้วนะครับ
พี่กำลังกันขอบครับแต่งครับแต่งขอบ ให้มันดูสวยครับ
น้องมานี่
มันจะตัดหูหรือตัดอะไร
ตัดทรงใหม่แล้วไปถึงบ้านเมียจะจำได้หรือเปล่าครับเนี่ย
เหมือน
เขาจะรู้สึกว่าคืนนี้กูเปลี่ยนผัวใหม่
อืม
แล้วสักวันหนึ่งมันเขาก็จะรู้สึกว่า วันนี้กูเปลี่ยนเมียใหม่แง่ แต่ก็ที่สุดแล้วก็คือคนเดิมนะเราแบบรักเดียวใจเดียว เดิมๆครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจนายกจะเปลี่ยนไปกี่คนเราก็ยังเปลี่ยนไม่เคยเปลี่ยนเมียครับผมเมียไม่เคยมีการเลือกตั้งใหม่นะครับ <laughs> ลองเลือกตั้งดูนี่ไป
พอก่อนพอมีอันนี้ก่อนเนี่ย ก็ไม่มีกัน ไม่มีเดี๋ยวมันไปอีกกันใหญ่
อยากลองตัดไหมครับ
หล่อขึ้นเยอะครับ ที่แน่ๆคือดูอ้วน
เนี่ยการตัด
ไม่มึงไม่ต้องปัดแบตเตอรี่มึงก็ปัดให้ครบดิ โอเคเจ๋ว ปัดได้ปัดใกล้ๆดิเออนั่นน่ะปัดข้างบนอ่ะ เออเจ๋ว โอเค ปัดแรงกว่านั้นนี่ได้ไหม
พอแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นเสร็จพิธีนะครับผม ต้องขออำลาเพียงไว้เพียงเท่านี้ แด่ท่านผู้ชม ที่เคารพทุกๆท่านสวัสดีครับ อันนี้มาเปลี่ยนการขอบนะครับ เปลี่ยนคนใหม่เปลี่ยนช่างตัดผมใหม่ เปลี่ยนคนตัดแต่
แต่ย่างหัวเดิมนะครับ
หัวเดิมๆ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม ตั้งใจจริงจังเลยนะครับ เพราะพี่เขาเป็นคนจริงจังครับช่างเขา เรื่องตัดผมตัดอะไรนี่เขาจริงจังหมดครับ การทำงานเขาก็จริงจัง มีอย่างเดียวเขาไม่จริงจังคือเรื่องผู้หญิงครับเขาไม่เคยจริงจังเลยนะครับ <laughs> ผู้หญิงนี่คือเปลี่ยนไม่ซ้ำหน้านะครับแต่ละวันนี่นะครับผม หมายถึงว่าพอดีเขาขับแก๊ปครับเขาก็เลยรับผู้โดยสารทั่วไปครับไม่ได้อย่างอื่นนะครับ
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะครับ
ครับผม
ดูดีขึ้นเยอะ
หล่อทั้งนั้นเลยนะครับผม คนตัดก็หล่อครับ ช่างก็หล่อ ลูกค้าก็ แหลม คนไทยก็แจ่ม หล่อแหลมแจ่มเลย เราไม่แต่เสียดายที่เราไม่ได้ตัดจังหวัดเลยแค่นั้นเอง รู้ยังไงก็อ้วนครับผม <laughs> หมายถึงคนตัดเอาไม่ใช่ครับ
ถึงตัวฉันจะอ้วน
แล้วก็ แต่ฉันก็อ้วนเหมือนกันเนอะอีเนาะ <laughs> อ้าว
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยนะ